ก่อนจะตัดเนี่ยเราก็ต้องดู หญ้าชนิดอื่นนะครับ อย่างเงี้ยมันไม่ใช่หญ้าแพงโกล่านะครับ เราก็ ต้องถอนก่อนนะครับ ก่อนที่จะตัด เพราะถ้าเราไม่ถอนก่อนเราตัดไปเนี่ย มันก็จะติดไปด้วย แล้วมันก็จะไปงอกใหม่ครับ เราก็ต้องมาเสียเวลาอีกเหมือนเดิม ซึ่งจะเสียเวลามากกว่า ที่เรามาถอนตอนนี้นะครับ เราถอนให้เรียบร้อยก่อน แล้วเราค่อยตัดนะครับ อันนี้ถอนออกไป อันนี้มันเป็นหญ้าใบข้าวนะครับ คล้ายๆกับต้นข้าว ต้องถอนออก เราต้องเดินดูนะครับ เดินดูที่แปลงของเราว่ามันมีหญ้าชนิดอื่นไหม บางทีมันจะมีหญ้าที่มากับปุ๋ยคอกนะครับ อันนี้เราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ใช้เป็นปุ๋ยคอก เนื่องจากว่า เราต้องการที่จะให้หญ้าของเราเนี่ยมันอยู่ได้หลายปีนะครับ ถ้าเราใช้ ปุ๋ยเคมีเนี่ย หญ้ามันก็จะเขียวงามก็จริงแต่ว่า อายุของหญ้ามันก็จะสั้นนะครับ อันนี้ก็หญ้าอีกชนิดหนึ่งนะครับ อันนี้วัวไม่กินนะครับ หรือใครมีวัวแล้วมันกินไหมหญ้าชนิดนี้นะครับ มันเป็นหญ้าดอกขาวครับ ต้องถอนออกก่อน แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นหญ้าไมยราบนะครับ อันนี้ก็ถอนไปบางส่วนแล้ว เนี่ยครับ เราต้องเดินดูตามแปลงนะครับ ว่ามันมีหญ้าชนิดอื่นไหม ที่สำคัญคือหญ้าไมยราบนะครับ ถ้า เราไม่ถอนแล้วเราไปตัดเนี่ย เศษ กิ่งของหญ้ามันจะกระเด็นไป แล้วมันจะไปเกิดใหม่นะครับ เยอะกว่าเดิม อันนี้หญ้าดอกขาวนี่วัวก็ไม่กินนะครับ เราต้องถอน ถอนให้รากมันขึ้นมาเลยนะครับ
นะครับเราก็เดินดูให้ดีก่อนค่อยมาตัด มันก็จะเสียเวลานิดนึง แต่ว่า เวลาเราปลูกเราไม่ต้องมาเสียเวลาอีกทีหนึ่งนะครับ แปลงนี้ก็จะมีหญ้าดอกขาวค่อนข้างเยอะ โอเคเดี๋ยวเราไปตัด หญ้ากันเลยนะครับ หลังจากที่ได้ท่อนพันธุ์มาเสร็จนะครับตรงนี้คือ ท่อนพันธุ์นะครับ ที่เราได้จากการใช้เครื่อง ตัดหญ้ามาตัดเมื่อกี้นะครับตรงนี้ เราก็เอาท่อนพันธุ์นะครับมาโปรย บนแปลงนะครับที่ เราเตรียมไว้นะครับ นะครับก็โปรยประมาณนี้ ก็ขึ้นอยู่กับท่อนพันธุ์นะครับถ้ามีท่อนพันธุ์เยอะก็ โปรยหนาๆลงไปนะครับ ถ้ามีน้อยเราก็โปรยบางๆนะครับอันนี้ก็คือ แบบบางนะครับ เพราะว่าท่อนพันธุ์เรามีน้อยนะครับ ถามว่ามันจะเกิดยังไงนะครับก็จะเป็นตรงนี้ครับ มันจะเป็นป้อง นะครับเป็นป้อง เดี๋ยวเราโปรยเสร็จนะครับเราก็เอารถไถนาเดินตามนะครับ มาเหยียบ ลงไปนะครับให้ป้องมันจมลงไปในดินนะครับ ถ้ามันมีความชื้นเพียงพอนะครับมันก็จะงอก เป็นต้นใหม่ต่อไปนะครับ แบบนี้นะครับโปรยให้ทั่วเลยนะครับ ให้บางๆนะครับไม่ต้องหนามาก อันนี้ก็เป็นวิธีการปลูกนะครับ ท่อนพันธุ์เราน่าจะหมดนะครับก็ต้องไป ตัดเพิ่มเติมนะครับ นี่ก็จะเป็นสภาพ แปลงปลูกหญ้าแพงโกลานะครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็คือต้องเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็น ขี้เลนเป็นขี้ตมแบบนี้เลย อันนี้คือวิธีการปลูกที่ดีนะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ให้มันเป็นพื้นที่ที่มันชุ่มน้ำ นะครับ พอดีว่าที่ฟาร์มนะครับเราก็มี ระบบน้ำสูบน้ำมาเราก็เปิดใส่แบบนี้เลย ถ้าจะรอแต่ฝนมาอย่างเดียวบางที หญ้าของเรามันจะแห้งก่อนนะครับ อันนี้ก็ ใช้รถไถนาเดินตามนะครับเหยียบ โดยติดคราดไว้ด้วยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ คราด ต้นพันธุ์หญ้าไปนะครับ คาดให้ดินให้ ต้นพันธุ์มันจมลงไปในดิน ครับแบบนี้ ถ้าเราเหยียบเอารถไถเหยียบเฉยๆบางทีต้นที่มันไม่โดนเหยียบมันก็ยังลอยอยู่นะครับ อันนี้ก็คือให้เป็น ตมแบบนี้เลย อันนี้คือดีนะครับ ให้มันจมลงไปในดินเลยไม่ตายนะครับ ยิ่งมีขี้ตม ขี้เลนเยอะนี่ ก็ยิ่งดีครับ เดี๋ยวใครที่อยากจะรู้ว่า ปลูกแล้วมันจะงอกไหมนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่5มิถุนายนนะครับ ตอนประมาณ4โมงเย็น4โมง5โมงเย็นนะครับ ก็กด ติดตามหรือว่ากด Subscribe นะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ ประมาณอีก1สัปดาห์นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูว่า ผลลัพธ์การปลูกหญ้าแพงโกล่าโดยวิธีการ ใช้รถไถเหยียบนะครับรถไถนาเดินตามเหยียบ มันจะงอกงาม เหมือนกับวิธีอื่นไหมนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ รอพบกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ